สุดขนลุก เปิดคำทำนาย นอสตราดามุส นอสตราดามุส นักปราชญ์ชาวฝรั่งเศส มีชื่อเสียงก้องโลกจากการทิ้งคำทำนายไว้ถึง 6,338 คำทำนาย พยากรณ์ยาวไปจนถึงปีคริสต์ศักราช 3797 และคำทำนายส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความหวังกับมนุษยชาติมากนัก โดยเว็บไซต์ Yearly Horoscope ได้รวบรวมคำทำนายของเขาในปี 2021 ที่ผ่านมาเอาไว้อย่างละเอียด แต่ทั้งนี้คำทำนายของเขามักเขียนด้วยภาษาที่กำกวม ไม่สามารถเข้าใจได้ทันที ต้องอาศัยการตีความ ซึ่งขึ้นอยู่กับความเข้าใจส่วนตัวของผู้ตีความด้วย ดังนั้นเรื่องนี้จึงขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้ฟัง ในปี 2021 เขาเขียนไว้ว่าจะมีการแพร่กระจายของโรคชั่วร้ายที่ทำให้ผู้ติดเชื้อตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้ว่าอสุรกายตัวเมียของโรคระบาดนี้จะทำให้โลกทั้งใบดับสิ้น และปล่อยให้พ่อและแม่ตายจากความทุกข์ทรมานไม่สิ้นสุด จะเห็นได้ว่าคำทำนายของนอสตราดามุสค่อนข้างตีความได้ยาก แต่เรายังพอเข้าใจได้ว่าเขาพูดถึงโรคร้ายแรงอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเหมือนตายทั้งเป็น ดังนั้นสื่อบางแห่งจึงตีความว่าเขาอาจจะหมายถึงโรคที่ทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ ส่วนโอกาสที่จะเป็นโควิด-19 นั้นก็มีแต่ดูเหมือนว่าเขาจะทำนายถึงโควิด-19 เอาไว้ในคำทำนายปี 2020 แล้ว หลังจากการระบาดของโควิด-19 เขาทำนายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2021 ว่า หลังจากความยากลำบากครั้งใหญ่สำหรับมนุษยชาติแล้ว ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ถูกเตรียมไว้ ผู้เคลื่อนไหวอันยิ่งใหญ่ได้ต่ออายุยุคใหม่ ฝน เลือด น้ำนม ความอดอยาก เหล็กกล้า และโรคระบาด เห็นไฟจากสวรรค์หรือไม่ ประกายวิ่งยาวลงมา คำทำนายตอนนี้ถูกตีความว่าหมายถึงโลกจะเผชิญกับภัยความอดอยาก แผ่นดินไหว และโรคระบาดอื่นๆ ในประเด็นเรื่องภัยอดอยาก องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ เตือนว่าปี 2021 จะเลวร้ายกว่าปี 2020 โดยชี้ว่าหากไม่มีงบประมาณหลายพันดอลลาร์มารองรับ โลกของเราจะพบกับภัยอดอยากที่รุนแรงขนาดหนักในปี 2021 ในเรื่องของภัยพิบัติ การที่เขาระบุว่าเห็นไฟจากสวรรค์หรือไม่ ประกายวิ่งยาวลงมา จึงมีผู้เชื่อว่าจะเกิดพายุสุริยะในปี 2021 บางคนวิเคราะห์ว่าน่าจะหมายถึงการโจมตีของอุกกาบาต นอสตราดามุสทำนายว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในดินแดนตะวันตก ซึ่งวิเคราะห์กันว่าน่าจะหมายถึงรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เขายังเอ่ยถึงเราจะเห็นน้ำสูงขึ้นและโลกจมลงภายใต้น้ำ ซึ่งอาจเป็นคำเตือนถึงผลของภาวะโลกร้อนที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย จนทำให้น้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อปีที่แล้ว และในปีนี้อาจจะหนักกว่าเดิม นอสตราดามุสยังเตือนเรื่องสองพี่น้องถูกแยกออกจากกัน เชื่อว่าเป็นคำทำนายที่หมายถึงสงครามใหญ่ครั้งที่ 3 จะเริ่มขึ้นระหว่างสองประเทศพันธมิตร ซึ่งเขาบอกใบ้ว่าสงครามจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากการตายของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรายังไม่ทราบว่าเขาหมายถึงประเทศไหนและผู้นำคนใด เปิดคำทำนายยุคสุดท้ายก่อนวันสิ้นโลก เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับวันสิ้นโลกกันมาบ้างแล้ว ว่าจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ร้ายแรงเป็นอย่างมาก ซึ่งในพระคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ได้มีการจารึกและทำนายเหตุการณ์ต่างๆไว้ล่วงหน้ามานานกว่า 2,000 ปี และในปัจจุบันเหตุการณ์เหล่านั้นก็ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว ไปดูกันว่ามีเรื่องราวอะไรบ้าง อิสราเอลจะรวมตัวกันเป็นประเทศอีกครั้ง ในปีคริสต์ศักราช 70 กองทัพโรมัน ไบเซนไทน์ได้บุกเข้ามาปราบชาวอิสราเอล และทำลายเมืองเยรูซาเล็ม จนไม่เหลือซาก จึงทำให้ชาวอิสราเอลต้องอพยพไปอยู่ในส่วนต่างๆของโลก แต่ในปี 1948 ผ่านเหตุการณ์ยิวสิ้นชาติไปเกือบ 1,800 ปี เกิดการรวมตัวของชาวยิวทั่วโลก จนสามารถจัดตั้งเป็นประเทศได้อีกครั้งจนสำเร็จตามคำพยากรณ์จากพระคัมภีร์ในเอเสเคียล บทที่ 28 ข้อ 25 ที่กล่าวไว้ว่า ชนชาติอิสราเอลเป็นเหมือนต้นมะเดื่อที่ถูกตัดออกจากต้น แต่กลับแตกกิ่งแตกใบออกได้ เกิดสงครามและข่าวลือเรื่องสงคราม จากคำทำนายในพระธรรมมัทธิว บทที่ 24 ข้อ 6 ได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจะได้ยินเสียงสงคราม และข่าวลือเรื่องสงคราม คอยระวัง อย่าตื่นตระหนกเลย ด้วยว่าบรรดาสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องบังเกิดขึ้นแต่ที่สุดปลายยุคยังมาไม่ถึง ซึ่งจะเห็นว่าในยุคนี้ได้เกิดสงครามขึ้นมากมาย ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในปี 1913 หลังจากนั้นอีก 30 ปี ก็ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง และหลังจากนั้นยังเกิดสงครามเวียดนาม สงครามอ่าวเปอร์เซีย และสงครามอิรักเป็นต้น เกิดแผ่นดินไหวไปทั่วโลก ในคำทำนายพระธรรมมัทธิว บทที่ 24 ข้อ 7 ได้กล่าวว่า และแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ เหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นขั้นแรกแห่งความทุกข์ลำบาก ซึ่งต้องมีมาก่อนกำเนิดยุคใหม่ ในช่วง 50 ปีมา จนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่ามีแผ่นดินไหวใหญ่เกิดขึ้นมาทั่วโลก ทั้งบ่อยและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนไปเป็นจำนวนมาก เกิดการกันดารอาหารจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 7 กล่าวไว้ว่า เพราะประชาชาติต่อประชาชาติ ราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดการกันดารอาหารในที่ต่างๆ จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันมีการกันดารอาหารอย่างรุนแรงเกิดขึ้นแล้วหลายแห่งทั่วโลกอย่างเช่น เอธิโอเปีย แอฟริกา ไนเจอร์ ซิมบับเว ไลบีเรีย และคองโก ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก เกิดโรคระบาดร้ายแรงในพระธรรมลูกาบทที่ 21 ข้อ 11 ได้กล่าวว่า และโรคภัยในที่ต่างๆ จะมีความวิบัติอันน่ากลัว อย่างที่เห็นกันอยู่แล้วว่าปัจจุบันมีโรคระบาดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเริ่มจะรุนแรงและรวดเร็วมากขึ้น เช่นในปี 1983 เกิดโรคเอดส์เป็นครั้งแรก ปี 1918 เกิดไข้หวัดสเปน หรือไข้หวัดนก ปี 2003 เกิดการระบาดของโรคซาร์ ปี 2013 เกิดการระบาดของโรคอีโบลาในแอฟริกาและในปัจจุบันก็คือโรคโควิด-19 ที่กำลังระบาดอย่างรุนแรงไปทั่วโลก ทำให้มีผู้ที่ติดโรคนี้ไปหลายล้านคน อีกทั้งยังไม่มีทีท่าว่าเจ้าโรคร้ายตัวนี้จะสงบลงเมื่อใด ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเหตุการณ์บางส่วนที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลเท่านั้น หลายอย่างก็เกิดขึ้นแล้ว และอีกหลายอย่างก็กำลังจะเกิดขึ้นแต่ที่แน่ๆ เชื่อได้เลยว่ายุคสุดท้ายนั้นกำลังใกล้เข้ามาแล้วก็เป็นได้ และเราทุกคนที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ไม่อาจหลีกหนีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ไปได้เลยจริงๆ